สวัสดีครับผมอยู่กับผมเพชร เสลดเป็ดนะครับผม วันนี้ก็จะมารีวิว คอกกั้นเด็กกันนะครับผม ซึ่งผมสั่งมาจาก แอปส้มนะครับผม ราคา รวมส่งก็ 800 ถึง 900 บาท นี่ก็ลักษณะ เมื่อได้รับของแล้วนะครับผม ก็มีรอยนะครับ น่าจะเป็น มาจากขนส่งนะครับ นี่โดยรวมนะครับผมโอเค เรามาแกะกล่องกันดูเลยนะครับ เปิดมาแล้วครับ นี่ ก่อนดู นี่ก็เป็นวิธีการประกอบนะครับผม ก็จะประกอบตามนี้นะครับ ห้ามใช้ค้อนตอกเด็ดขาด โอเค เรามาดูกันเลยว่าได้ของครบไหม มีราวจับ 8 ชิ้นนะครับ น็อต สกรูนะครับผม24 ตัว เสา 4 ชิ้น ซี่ 52 ชิ้นนะครับผม โอเคมาดู ก่อนนะครับว่าครบไหม ราวจับ 8 ชิ้น 1 2 3อะไรวะข้างใน 3 4 5 6 7 8 ราวจับครบนะครับ ต่อมาเรามาดูเสากันเลย เสา ต่อมาเรามาดูเสานะครับ เสา4ชิ้นนะครับ เสา4ชิ้น ครบนะครับ นี่ ต่อมา ก็จะเป็นซี่นะครับ ซี่52ชิ้น โอ้ ซี่52ชิ้น เหมือนกัน เยอะมากนะ เป็นท่อ PVC สีขาว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 14 15 16 17 8 9 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52ครบนะครับ นี่ ต่อมา ก็มาเริ่มประกอบกันเลยนะครับผม อุปกรณ์ครบอยู่ ส่วนนี้จะเป็นข้อต่อ เราก็จะมีข้อต่อนะครับผม เป็น ไว้ยึดกับเสานะครับเป็นข้อต่อ3ทางนี้นะครับ นี่ แล้วก็จะมีที่เจาะ เขาเจาะรูมาให้นะครับผม นี่ ไว้ยิงสกรูนะครับ ไว้ยิงน็อต อันนี้ก็จะมีกันลื่นนะครับผม ไว้ใส่พื้นแบบนี้นะครับ
ไป
เป็นท่อ PVC นะครับผม ซึ่ง ราวจับก็จะมีความยาวอยู่ที่ 150 เซนติเมตรนะครับผม เป็นท่อ PVC สีขาว ซึ่ง ราวจับก็จะมีรอยเจาะอยู่นะครับผม ระหว่างรอยเจาะก็อยู่ที่ 7 เซนติเมตรนะครับผม เป็นท่อ PVC ขนาด 1 นิ้วนะครับผม ส่วนซี่ก็อยู่ที่มีความยาวอยู่ที่ 60 เซนติเมตรนะครับผม ขนาดของท่อก็อยู่ที่ 1/2 นะครับผม ประกอบราวกันนะครับผม ซึ่งท่อเป็นท่อ 1 นิ้วนะครับผม สีขาว ก็จะมีทั้งหมด 13 รูนะครับผม ก็นำซี่มา ประกอบเลยนะครับ นี่ครับ ซึ่งงานนี้เราก็มีแม่บ้านมาช่วยประกอบด้วยนะครับผม ก็ทำให้งานของเราสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับผม นี่นะครับผมก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับประกอบราวจับเข้ากับซี่นะครับผม ต่อมานะครับผมเมื่อเราประกอบราว ได้ทั้งหมด 4 ชิ้นแล้วนะครับผมเราก็มายึดกับขานะครับผม ซึ่งราวของเราก็จะมี ความยาวอยู่ที่ 150 เซนติเมตรนะครับผมทั้ง 4 ชิ้นเลยนะครับผมส่วน ขาก็จะมีความสูงอยู่ที่ 60 เซนติเมตรนะครับก็นำมาประกอบเข้าด้วยกันเลยนะครับผม โดยให้ลูกยางที่ยึดติดกับพื้นนะครับอยู่ด้านล่างเสมอนะครับผม ซึ่งค่อนข้างที่จะประกอบง่ายนะครับ ให้เราประกอบให้เข้าล็อกเลยนะครับผม เพื่อป้องกันการหลุดนะครับเวลาเรายกนะครับผม ให้เรานำมาประกอบให้เข้ากันทั้ง4มุมเลยนะครับผม เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะครับผม เมื่อเราประกอบ ทุกส่วนเข้ากันแล้วนะครับผมให้เราเช็ค ทุกจุดนะครับผมให้ยึดเข้ากันดีทุกจุดเลยนะครับผม แล้วก็ ยึดสกรูนะครับผมหรือยึดน็อตเลยนะครับผม ต่อมาก็เป็นการยิงน็อตนะครับผม ยึดน็อตนะครับ การยึดน็อตก็ง่ายๆนะครับผมซึ่งผมก็จะเลือกใช้สว่านนะครับผมในการ ยึดน็อตนะครับผมยิงยึดน็อตนะครับผมซึ่งทางร้านก็ มีการเจาะรู mark มาให้แล้วนะครับผมเราก็ยึดตามรูเลยนะครับผม ซึ่งทางร้านก็แถมน็อตมาให้ทั้งหมด24น็อตนะครับผม24รูที่ต้องยึดน็อตนะครับผม เราก็ทำการยึดน็อตไปเลยนะครับผม ครับผมตอนนี้ก็ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เป็นกรงกั้นเด็กนะครับผมที่สั่งมา ให้ลูกสาวนะครับผม นี่ลูกสาว ก็ลองการใช้งานไปแล้วนะครับ <laughs> ก็เป็นขนาด5ฟุตนะครับผม ราคาก็อยู่ที่800ถึง900 บาทนะครับผม ก็ค่อนข้างที่ประกอบง่ายนะครับสะดวก ใช้เวลาไม่นานนะครับ เป็นกรง สีขาวนะครับ เป็นท่อ PVC สีขาวนะครับผม ก็ราวหลักก็อยู่ที่1นิ้วนะครับผมส่วนซี่นะครับผมก็จะอยู่ที่1/2หรือว่า4หุ่นนะครับผม ก็ถ้าสนใจก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ คำอธิบายคลิปแล้วกันนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube เพชร เสลดเป็ดด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบาย <laughs>